สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง กินเที้ยวพาเลาะครับ วันนี้ไม่ได้พาเที่ยวพาอะไรครับ มาดูวัวกันครับ ช่วงฤดูแล้งไม่มีอะไรให้วัวกินครับ นี่วัวสองแม่ลูก นี่น่าจะเป็นลูกบรามันลูกผสมครับ กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยครับผม มีได้หญ้ามาอย่างไรครับไปเกี่ยวเอาตามข้างๆสระไม่มีอะไรกินครับ ตอนนี้ อดอยากมากครับแล้ง นี่แม่มันครับ อันนี้มันกินใบสนาย กินใบสนาย นี่ครับผม ช่วงนี้แล้งมาก ไม่มีอะไรให้มันกิน เวลาได้ใบสนายมามันก็กินอย่างอร่อยอร่อย นะครับ ช่วงนี้ยาก ช่วงนี้หายากครับ พวกหญ้าพวกอะไรมีแต่ใบสนาย มีอย่างเงี้ยมันกินหมดครับเนี่ย ใบนี้มันกินหมด ซื้อวัวมาน่าจะวัวตัวนี้น่าจะเลี้ยงตามป่าครับ นี่ครับ กินอย่างอร่อย บอกว่าเอ้ยถ่ายทำไมอ่ะ คนกำลังอร่อยอยู่ กินบุฟเฟ่อยู่ ไม่เข้าใจเลย โซนะ มันทุกข์นะ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้มันดูมันกินอย่างอร่อยอร่อย นี่ครับ นี่พันธุ์บรามันลูกผสมครับ ซื้อเขามาซื้อแม่ตัวนี้มา สองหมื่นกว่าครับ เขาบอกว่าท้อง เขาบอกว่าท้องสองเดือน พอเลี้ยงได้สามเดือนคลอดลูกออกมาครับ นี่บรามันลูกผสม โคตรฟลุกเลยครับ อันนี้ไปเกี่ยวหญ้ามา หญ้ากำลังเขียวอยู่ โอ้หญ้าแก่ไม่แก่กินหมดแล้วช่วงนี้ครับ
ที่ให้ดูตัวมันลงคอ
เดี๋ยวผมจะพาอัปเดต ลูกบรามันลูกผสมนะครับ นี่ครับผม บ้านนอกเรา ในนานี่แห้งแล้ง ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาติดตามชมตอนต่อไปครับผม